Hello, mother.
เอาแล้วผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ดูกันด้วยผมวันนี้อยู่ใน ST Blockade Battlefront กันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้เขาได้อัปเดตแล้วผมเป็นอัปเดตที่อลังกว่าเรื่องอยู่นะใช้เวลาอัปเดตนานพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวมากันว่าอัปเดตนี้เขาเพิ่มอะไรมาบ้างผมเป็นอัปเดตของวันคริสต์มาสนะก็เพิ่งอัพหลังวันคริสต์มาสผ่านไปครับผมผู้สร้างพัฒนานานหน่อยนะครับผม
Okay.
สิ่งแรกที่เพิ่มเข้ามาก็คือระบบตัวละครนะครับผมคือมี skin ใหม่ของ สาม ตัวละครนะครับผมนี่มี skin ของวูแมนนะครับผมกับ skin ของคีโตะเพิ่มเข้ามานะเป็น skin นะผมได้เป็นระดับ legend นะผมเป็น skin limited ของคริสต์มาสนะ ก็มี skin ของดาร์คสปีกเกอร์ด้วยครับผม ส่วนทางห้องน้ำก็กลับสามารถกลับมาซื้อใหม่ได้ครับผมในช่วงที่มีอีเวนต์คริสต์มาส drop อยู่นะครับผมช่วงนี้นะไอพวก toilet ห้องน้ำกลับมาซื้อได้แล้วนะผม ส่วนพวก skin ตัวละครที่มาใหม่นั้น มันจะไม่ได้จากการสุ่มกาชาผมจะได้จากในด่านอีเวนต์นะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าผมว่ามันได้ยังไงครับผมกับ skin ใหม่ทั้งประมาณ สาม ตัวผมไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะแต่เขาบอกว่ามีแค่ สอง แต่จริงเดี๋ยวผมดูแล้วมันมีหลายตัวผม skin คริสต์มาสเพิ่มเข้ามาเป็น limited นะผม เมื่อกี้เราได้ skin legend มาหนึ่งตัวนะ skin ไททันใช่ไหมเออใช่ครับผมนี่เราได้ skin ไททันมาเฉยผมได้คาเมล่านะแค่หัวมันเล็กลงเฉยผม skin นี้ผมไม่รู้ว่า skill เปลี่ยนเปล่าเดี๋ยวใช้ให้ดูก็ได้ผมวันนี้ ก็อัปเดตมาก็ประมาณนี้ผมที่เพิ่มเข้ามานะหลายอย่างพอสมควรนะผม พวก skin ตัวละครแล้วก็ตอนนี้เขาก็เพิ่ม boost mastery ครับผมทำให้เราฟาร์มเวลง่ายขึ้นนะ สำหรับใครที่จะฟาร์มเลเวลตัวละครหรือทำ quest ของสไตเดอร์ผมช่วงนี้ฟาร์ม mastery ง่ายผมฟาร์มเวลง่ายนะแล้วก็คูณตังสองครับผมได้ตังค์เยอะขึ้นนะช่วงนี้ แล้วก็เออปลดล็อก Battle Pass ใหม่ผมระดับพรีเมียมล่วงหน้า แล้วก็เพิ่มศัตรูของ Enemy คริสต์มาสนะผมก็คือเพิ่มพวกมอนในด่านคริสต์มาสเข้ามาครับผม ก็ประมาณนี้ผมที่อัปเดตมาเดี๋ยวเราไปดูด่านใหม่กันดีกว่านะกาชานี่ก็เกลือเหลือเกินนะผม <laughs> ผมสุ่มหาไอหาตัวละครเจ้าตัวทีวีดาบมาไม่ได้สักทีนะผมเดี๋ยวเราไปดูด่านใหม่กันดีกว่าครับผม เนี่ยผมโหมดใหม่ก็อยู่ในโหมด casual นั่นเองครับผมเข้ามานะเลื่อนไปไปหน้าต่อไปผม X Pack นะนี่ผมนี่เป็นด่านคริสต์มาสนะผมเพิ่มมาตอนจากด่านซอมบี้นะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันนะผมจะเป็นยังไงบ้าง น่าจะมีทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด wave นะผมที่ผมจำได้นะ เดี๋ยวไปลองเล่นดูกันนะผม นี่ครับผมหน้าตาด่านเข้ามาเป็นอย่างนี้ครับผมเป็นธีมคริสต์มาสเลยนะ ซึ่งจากที่ผมดูแล้วมันดูมองยากนะครับผมท่านผู้ชมมันขาวหมดเลยนะ มองอะไรแทบไม่ออกเลยขาวโพลนไปหมดเลยสมกับเป็นด่านคริสต์มาสนะผม เดี๋ยวผมลองปรับกราฟิกสุดดูนะว่าหิมะแบบสวยจริงๆเป็นไงครับผมเกมนี้ภาพสวยมาก ผมไม่อยากปรับสูงนะ เดี๋ยวโน้ตบุ๊กผมระเบิด เนี่ยผมโอ้ภาพเออก็ไม่ต่างกันมากผมแต่สวยขึ้นเยอะนะ ก็มานี้ผม map หน้าตา map ใหม่นะ โหมดใหม่ด่านคริสต์มาสนะผมแล้วไปดูหน้าตามอนกันด้วยผม มีทั้งหมด สิบเอ็ด wave ครับผมจากที่ผมดูแล้วมอนจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ ผมว่าซอมบี้ยากกว่าครับผม โหมดนี้เล่นง่ายกว่าซอมบี้หลายเท่าครับผม ซึ่งชนะแล้วเราก็จะได้พวกกล่องขวัญกับเออเหรียญตานะผมผมว่าเหรียญตาของคริสต์มาสทำอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม แต่มันจะมีโอกาส drop กล่องครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มาดูกัน wave หนึ่งครับผมดูหน้าตามอนก่อนมีหกตัวครับผมหน้าตามอนเป็นไงบ้าง นี่ผมหน้าตามอนก็จะเป็นอ๋อเป็นพวก snow เลยครับผมเป็น snow นะ พวก snowman ที่เป็นอยู่ในโถส้วมครับผมไอ้ตุ๊กตาหิมะเขาชอบปั้นกันนะครับผมอยู่ในโถส้วมแทนนะรอบนี้ มันก็ไม่ค่อยโหดผม wave แรกมีแค่หกตัวนะเรามีเพื่อนกิดแบกอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปเจอ wave อะไรที่มันดีน่าสนใจผมไปขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับผม ตอนนี้เราไม่เจอแหละ wave หนึ่งครับผม แล้วก็ลืมบอกไปผมว่าเราสามารถแปลงร่างเป็นไททันได้ใน wave ที่สิบนะครับผม wave ที่หนึ่งยังแปลงไม่ได้นะเราต้องจบ wave ที่สิบก่อนนะผมนี่แปลงร่างเป็นไททันได้นะครับผมนี่เขาเขียนบอกผมต้องถึง wave ที่สิบก่อนนะผ่าน wave สิบครับผมถึงจะซื้อไททันได้นะแปลงร่างได้ ก็ประมาณนี้ครับผม เนี่ยผมนี่หน้าตากล่องของขวัญนะของขวัญก็จะ drop จากศัตรูทุกตัวในเกมครับผมที่มันอยู่ในโหมดนี้ครับผมในโหมด snow ครับผมกล่องของขวัญพวกนี้นะมันก็จะ drop ออกมาครับผมให้เราเก็บไปนะซึ่งในกล่องนี้เราจะสามารถใช้ได้หลังจากที่เราจบเกมแล้วครับผมต้องออกไปใช้ด้านนอกนะมันอยู่ในกระเป๋านั่นเองครับผมเดี๋ยวผมบอกวิธีใช้นะซึ่งในกล่องนี้เราจะมีโอกาสได้ skin ตัวใหม่ครับผมผมว่าน่าจะมีโอกาสได้พวกไอ้ toilet ห้องน้ำด้วยผมไททันนะเพราะมันซื้อไม่ได้ผมน่าจะได้กล่องนี้ละมั้ง ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ wave ที่ห้าแล้วครับผมมาดูกันว่าบอส wave ที่ห้าหน้าตาเป็นยังไงนะ หวังว่าจะเป็นตัว snowman ตัวใหญ่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันหน้าตาบอสของด่านนี้เป็นยังไงครับผม wave ที่ห้ามีแค่สิบเอ็ด wave ผมไม่เยอะนะ ด่านใหม่เออนี่มันเอาบอสสเกลนี่ผมเป็นตัวพ่นพิษนะไม่ใช่ตัวอีเวนต์คริสต์มาส เหมือนเขาจะไม่ได้ทำนะผมด่านที่ห้าบอสเป็นตัวเก่าครับผมเป็นพวกมอนจาก toilet เลยนะผมจากซีรีส์หลักนะตัวพิษไอตัวกระดูกผมไม่เห็นนานแล้วในซีรีส์หายไปเลยครับผมไอพวก toilet กระดูกเนี่ยหายไปเลยนะพวกพิษเห็นในตัวธรรมดาผมตอนนี้กลายเป็นตัวประกอบไปแล้ว ก็มานี้ผม wave ที่ห้านะไอมอนพวกนี้เวลาฆ่าตัวใหญ่มันก็จะแตกตัวกับตัวเล็กด้วยผมไม่มาดูท่านผู้ชมมันจะแตกตัวด้วยนะเหมือนฆ่าตัวใหญ่ปุ๊บก็จะแตกเป็นตัวเล็กครับผมกระจายตัวอะไรประมาณนี้ ก็นี่ผมนี่คือบอส wave ที่ห้านะก็ไม่ได้ตึงครับผมผ่านได้อยู่ เรามีกิจสามคนนะครับผมแบกง่ายมากชิลครับผมตอนนี้ เข้าสู่ wave ที่สิบครับผมก็เหมือนที่บอกไปนะว่าเรายังแปลงร่างเป็นไททันไม่ได้ผมต้องผ่าน wave สิบก่อนนะเอาง่ายคือแปลงไอแปลงร่างเป็นไททันได้หลังจากผ่าน wave สิบผมหรือ wave สิบเอ็ดนั่นเอง เราต้องผ่าน wave นี้ก่อนนะผมซึ่ง wave นี้ดูเหมือนจะไม่มีบอสนะจากที่ผมดูแล้วเห็นแค่ตัวธรรมดาผมแต่มอนเยอะมากผมร้อยกว่าตัวนะและจากผมดูแล้วเหมือนมอนพวกนี้มันจะถึกกว่าพวกซอมบี้เยอะผมยิงหลายนัดบ้างนะกว่าจะตายครับผมแต่ว่ามันก็มาตีเราไม่ค่อยโดนเหมือนกันนะไม่ผมไม่ค่อยแรงเข้ามาหลายคนก็ผ่านได้อยู่ผมง่ายกว่าหมวดซอมบี้เยอะผมไออีเวนต์ใหม่คริสต์มาสเนี่ย มาเก็บของขวัญกันนะครับผมหา skin ตัวละครใหม่ ตัวนี้จะ drop ไหมเนี่ยตัวนี้ drop ไหมเฮ้ย drop เฮ้ยผม drop นะผมเฮ้ยเมื่อกี้มันจะ drop ใช่ไหมเออ drop ครับผมตัวนี้ ได้มาหนึ่งกล่องครับผมนี่เข้ามาเก็บเลยนะกด E ครับผมเก็บกล่องมา ปื้มได้อีกกล่องหนึ่งครับผมเดี๋ยวค่อยไปสุ่มกันข้างนอก หวังว่าจะได้อะไรดีๆกับเขาบ้างนะผมไม่รู้ว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างผมเขาไม่ได้บอกไว้นะแต่ที่แน่ๆคือมี skin แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันท้ายเกม มาผมตอนนี้เราซื้อไททันได้แล้วผมนี่แต่ผมซื้อเป็นไททันสองพันสองร้อยนะผมเนื่องจากผมจะรีวิว skin ของไททันพอดีผมได้มานะ แล้วก็เราผ่าน wave สิบแล้วผมถึงจะซื้อไททันได้นะผมนี่เพื่อนเราโอ้โหมีแต่ตัวตึงๆเราน่าจะผ่านชิวครับผม ผมเอาไททันธรรมดามานะไม่ได้เอาไททัน Speaker มาผมร่างอัปเกรดผมอยากดู skin เฉยๆว่ามันต่างจากเดิมไหมที่ผมนี่ไททันที่เปลี่ยนไปก็มีแค่หัวครับผมแค่หัวมันดูสมจริงขึ้นไม่เหลี่ยมนะ skin ก็ไม่ต่างกันเดิมเท่าไหร่ผม skin ไททันตัวนี้ไททันคาเมล่าครับผม งัวมาอย่างเท่ skill อะไรเหมือนเดิมเปล่าไม่รู้ว่าผมเดี๋ยวมาลองให้ดูนะ ไหนบอสเนี่ยผมบอสเจอละเป็นบอสอะไรอ่ะเป็นบอสคริสต์มาสนะผมสองหัวนะซึ่งเราไม่น่าสู้ไหวปล่อยเพื่อนสู้ไปผม ส่วนตัวเราไม่มี skill อะไรเพิ่มครับผมมีแค่เปลี่ยนโมเดลเฉยๆนะก็มีท่าเตะกับท่ากลางโล่เหมือนเดิมครับผม ก็มีท่ากระทืบ มีท่าอะไรอีกไหม ที่เหลือเหมือนเดิมผม ท่าพ่นไฟก็น่าจะเหมือนเดิมนะ ท่าวายครับผม นี่ท่ากระทืบ Storm ท่าเตะไป ท่านี้ไกลสุดแล้วผม ท่า kick พ่นไฟหน่อยพี่ พ่นไฟได้ไหมขึ้นเขาไปปล่อยใส่บอส บอสโดน โอ้โหลำแสงจีครับผม นี่ท่าไฟครับผม เหมือนไฟจะเหมือนเดิมนะ ทุกอย่างเหมือนเดิมผมนะผมโดนอะไรเนี่ย เอา cutscene แล้วครับผม บอสโดนยิงเลเซอร์รัวๆเนี่ยผมหน้าตาบอสใหม่นะ ว่าเป็นเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนอุลตร้าแมนเลยนะ เหมือนอุลตร้าแมนหุ่นยนต์น่ะ หน้าตาแปลกๆครับผม มีการซูมไปแล้วมีแอนิเมชันหน่อยครับผมทำนานนี่เลยแอนิเมชันนี้เลยอัปเดตนานนะผมนี่ เหมือนบอสจะอุ้ยประกอบร่างครับผมอย่างกับหนัง เอออะไรอ่ะบนจารินเจอร์ แปลงร่างใส่หุ่นยนต์นะครับผมโอ้โหเพิ่มเกาะ มีด้านหลังมาอย่างเท่มีลำโพงประกอบด้วยอะไรอีกอะเอ้ยมีกรงล้อด้านหลังด้วยครับผมมาประกอบอีก แอนิเมชันลงทุนทำนานได้เลยฉากนี้ มีอะไรอ่ะโอ้โหยังมีไม่ยังไม่จบอีกครับผมมีขามาประกอบด้วย โห วอตเป็นปูแล้วตอนนี้ เหมือนเผาอันนั้นเลยอ่ะเผาเอสโตเหนือกว่าเอสโตอีกโอ้โหมีปืนด้วยผมปืน Gatling สองกระบอก ทำฉากนี้ทำนานเนี่ยรู้แล้วทำไมทำนานนะผม cutscene เองโอ้โอ้กลับมาแล้วครับผม มี cutscene นานมากครับผมมาสู้กับบอส นี่คือบอสอีเวนต์นะผมด่าน snow นะซึ่งผมมาเร็วมากใน wave สิบเอ็ดนะครับผมเหมือนที่บอกไปนะมีแค่สิบเอ็ด wave ไปดูกันว่าเราจะผ่านเปล่าครับผมบอสเราคงสู้ไม่ไหวเราปล่อยเพื่อนสู้กันนะผม เราเป็นใช้ไททันร่างธรรมดานั้นจะสู้ยากครับผม เรามีอัปเกรดไททันคาเมล่ากับเจ้า G เอ เอ็กซ์ สิบแปด อยู่ผมน่าจะไหวอยู่นะ ผมลองกางโล่เข้าไปสู้กับมันดิโล่เราเอาอยู่ไหมเราไม่เลือดอยู่ห้าพันนะผม ผมพยายามเล่น safe นะเอาด้านทีแมนเข้าไปหนึ่งหนึ่งเลย ด้านทีแมนร่างแรกด้วย เตะไปกระทืบพ่นไฟใส่ดิ ต่อยพ่นไฟเข้าไหมปาเฮ้ยเหมือนจะไม่เข้าเท่าไหร่เดี๋ยวเพื่อน damage เพื่อนเราแรงผมเอ้ยอย่ามาตีผม บอสก็เหมือนจะไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นนะผมพอสู้ได้อยู่นะผมยังไหวอยู่นะ ไม่ได้ตึงมากครับผมชิลอยู่ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันตอนบอสตายดีกว่าผมจะเป็นยังไงบ้างนะ บอสใกล้จะแตกแล้วผมท่านผู้ชมใกล้จะตุยแล้วเหลือไม่อีกกี่กี่อึกนะครับผม นี่โดนพลัง เอ็กซ์ สิบแปด ยิงไปผมเรียบร้อยชนะแล้วโอ้ได้ achievement มาผมเป็นเบนเด็กนะเหรียญตาทำอะไรได้ผมไม่ได้ใจกันนะผม มาดู cutscene กันดีกว่า นี่ผม cutscene เหมือนเราจะอยู่ในฮอครับผมตอนนี้ ทำอะไรแล้วเกิดอะไรขึ้นเอ้ยมีคนเดินมาด้วยอ๋อเป็นไททันเพื่อนเราเองเฮ้ยยังเดินได้อยู่ แล้วกำลังบินฮอขึ้นไปผมไปที่ไหนก็ไม่รู้เอ้ยตัวผมอยู่นั้นเอ้ยผมยังขยับได้อยู่เลยผมท่านผู้ชม เอ้ยเราจะบินฮอหนีอะไรอ่ะเหมือนมีคนยิงปืนมาผมเอ้ยเป็นเผ่าแอสโตนะเข้ามาโจมตีเราเอาแล้วก็ล่วงไปใครใครมาช่วยเมื่อกี้ มองไม่เห็นนะครับผมแต่เมื่อกี้ปืนสีแดงเป็นไททันสปีกเกอร์เปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แล้วเราก็บินขึ้นฮอไปเอาจบมาครับผมมีแค่นี้นะ cutscene ต้องชนะครับผมจบแล้วครับผมอีเวนต์ด่านคริสต์มาสมีทั้งหมดสิบเอ็ด wave ครับผมจากที่ดูแล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมท่านผู้ชม ไปเล่นคนเดียวก็ได้นะไล่เก็บกล่องครับผม เดี๋ยวเราไปดูกล่องขวัญกันนะผมว่ามันอยู่ตรงไหนนะโอเคจบแล้วทำไมหน้าอะไรไม่ขึ้นเลยไหมเนี่ยกดไลค์ไม่ติดเลยครับผมน่าจะ bug อยู่ เดี๋ยวออกเข้าใหม่แป๊บ มาผมวิธีใช้กล่องของขวัญนะผมให้ท่านผู้ชมกดตัว M นะ ถ้าใครเล่นในคอมนะผม แต่ถ้าใครเล่นในคอมหรือโน้ตบุ๊กก็กด M ได้ผมแต่ในมือถือจะมี M อยู่แล้วผมนี่ กด M ผมจะมีกล่องขวัญเข้ามาตรงนี้นะ ซึ่งเราสามารถกดใช้ได้เลยผมผมได้มาเก้ากล่องนะ กดสุ่มไปครับผม ดูซิได้อะไรไหมกล่องแรก nothing โอ้โหเกลือผมไม่ได้อะไรเลย ของที่สอง มีเหรียญออกาศ drop ไม่ drop อะไรเลยครับผมเขาน่าจะให้ point ออกมาแทนนะ nothing ไม่ได้อีกแล้วผมเกลือจัด ขอ skin หน่อยสักตัวหนึ่งก็ได้ เอามารีวิวก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ารีวิว skin นะผมถ้าได้ โอ้โห nothing ไม่ได้อีกแล้ว ผมแนะนำให้ไปโซโล่ดูครับผมช่วงแรกๆนะ แล้วก็ถ้าแพ้ก็ออกมาแค่นั้นนะผมผมมันออกจากตัวกล่องไม่ยากมาก โอ้โห nothing เฮ้ย คนสร้างเขาเริ่มกวนผมแล้วเนี่ย ไม่ออกเลยครับผม แล้วเสียงแบบตื้มตื้มเกลือ กล่องต่อไปสี่เอายังอีกเหลืออีกสี่กล่องแล้วผมท่านผู้ชม เกลือมาก เฮ้ย ขอหน่อย skin สักอัน ต่อเป็นเฮ้ยได้แล้วผม skin หนึ่งตัวเป็นของ Dark Speaker Man จริงด้วยครับผมมันมี skin นอกเหนือจาก Camerawoman กับมันด้วยนะ กับเจ้า Plunger มีของ Dark Speaker ครับผมปึ๊บ nothing แล้วเหลืออีกสองกล่องสุดท้ายครับผมกดไป ออกไหม บึ๊บไม่ออกกล่องสุดท้ายแล้วมา สุดท้ายแล้วไม่เหลือแล้วค่อยไปฟาร์มใหม่ครับผม ปึ๊บอือซ้ำอืมมาซ้ำมาทำไมก็ไม่รู้ ก็ประมาณนี้ผมนี่ ตอนนี้มี scientist มายืนแล้วผมอีกไม่นานนะผม Titan ที วี Man แล้วอัปเกรดจะมาแล้วผมอัปเกรด Titan ที วี Man นะรอทำ quest เลยครับผมเขามี quest มาแล้วครับผม quest น่าจะยากพอสมควร ส่วนไอ้เจ้า toilet ห้องน้ำที่เขาบอกสามารถซื้อได้ผมว่าน่าจะ drop จากกล่องนะครับผมพวก toilet ห้องน้ำนะเนี่ยผมจะกินเจ้า Dark Speaker นะ เดี๋ยวมาลองรีวิวใน อี พี หน้าผมคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนดีกว่านะโอเคครับผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันจนถึงตรงนี้ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ของผมด้วยครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม bye ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับผม bye เจอกันนะครับผม ไปแล้ว bye เจ้าพังเจอร์